สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่หลายพรรคการเมืองนั้นเนี่ยนะครับได้มีการ พูดถึงเรื่องของคนที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่พรรคพลังประชารัฐนั้นก็ออกมา confirm นะครับว่าพร้อมที่จะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยครับทำงานต่อไปนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นั้นว่ามีคุณสมบัติในการที่จะเป็นผู้นำเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หรือแม้ว่าในส่วนของพรรคกล้าเองก็พูดถึงคุณกรณ์นะครับว่ามีความพร้อมในการที่จะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเพราะมีความรู้ความสามารถในหลากหลายด้านโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยได้รับเลือกให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโลกมาแล้วดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอในการที่จะ มีคุณสมบัตินำพาประเทศไทยฝ่าวิกฤตไปได้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับนายมงคลกิตติ์สุขสินธรานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์หรือว่าเต้เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาประกาศว่าตัวเองก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีด้วยเช่นเดียวกันโดยเจ้าตัวระบุข้อความผ่านทาง Facebook บอกว่าพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ ก้าวไกลเสนอชื่อชิงนายกรัฐมนตรีเป็นตัวเลือกให้ประชาชนผมเองตั้งใจมาทำงานเพื่อประชาชนอยู่ดีมีสุขผมก็พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพี่น้องประชาชนนั้นสนับสนุนครับทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีชาวเน็ตโลกออนไลน์มาคอมเมนต์ถามนายมงคลกิตติ์นะครับว่าถ้าพี่เต้ได้เป็นนายกอย่างแรกที่พี่เต้จะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนคือเรื่องอะไรครับซึ่งนายมงคลกิตติ์นั้นก็ตอบสั้นๆว่าลดภาษีน้ำมันนอกจากนี้ยังมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกมากมายเช่นถ้าผมเลือกแล้วอย่ายิงนะถ้าในอนาคตพี่เต้ได้เป็นนายกพี่เต้จะเหิมเกริมไหมครับเป็นต้นนี่นะเป็นสิ่งที่ทางด้าน หลายคนนั้นก็เข้ามาสอบถามนะครับทางด้านนายมงคลกิตติ์นะครับว่าถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรแต่ว่าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็คงทราบอยู่ดีถึงพฤติกรรมนายมงคลกิตติ์สุขสินธรานนท์นะครับว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรก็เชื่อว่าประชาชนนั้นคงได้เห็นการจะเป็นนายกรัฐมนตรีของนายมงคลกิตติ์นั้นเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแค่ฝันกลางสายฝนนะฮะก็คือยืนฝันท่ามกลางสายฝนที่ชโลมลงมาหรือว่า เทลงมาในช่วงปลายฤดูฝนแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าดูจากพฤติกรรมดูจากการกระทำที่ผ่านมานั้นมงคลกิตติ์สุขสินธรานนท์นั้นก็คงยังไม่เหมาะนักที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเป็นการกระทำที่เรียกว่าคุณผู้ชมก็คงจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรก็ตัดสินจากตรงนั้นแล้วกันเอาแล้วนะครับ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ก็คุณผู้ชมนั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีว่าจะให้ใครนั้นมาบริหารประเทศนี้ เลือกแล้วก็ต้องเลือกคนดีคนที่ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆครับ